สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับช่องเจเตยดินด่วนศรีสะเกษ วันนี้ผมจะมารีวิว รถขุดขนาด 20 ตันครับ หรือขนาด 200 ตอนนี้ที่พร้อมขายก็มีอยู่เหลืออยู่ประมาณ 4 คันครับ แต่ขายไปแล้วนะครับโกเบ 2 คันนี้ขายไปแล้วครับ มาร์คเทนกับซูเปอร์เอ็ก คันที่ผมมารีวิววันนั้นขายไปแล้ว มาร์คเทนนี่ น่าจะจบไปประมาณ3ล้าน3ล้านนิดๆครับ3ล้านต้นๆ 4,000 ชั่วโมง ส่วนซูเปอร์เอ็กก็จบไปแล้วเหมือนกันครับติดมันจำไปแล้วตอนนี้ที่จะเหลือก็เหลือ 320 D2 ครับแล้วก็ PC 200 รุ่น 8 MO ครับกล้องหลัง แคทนี่อยู่ประมาณ 7,000 ชั่วโมงครับราคา2,200,000 กว่าบาท ส่วนโคโมสุก็ราคาเท่ากันครับ2,250,000 คันนั้น 6,000 ชั่วโมงครับ PM 7,000 ที่เหลือก็ยังอยู่ในโรงล้างอยู่ครับ กำลังเก็บงานอยู่ นี่ถ้าเก็บงานเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ รถแต่ละคัน นี่เป็นมาร์คเทนนะครับ 4 คัน 3 ค่ายครับ ให้ดูหุ่นครับดูหุ่นของแต่ละคัน สองคันนี้หุ่นสูสีกันมากนะครับ หุ่นบั้นท้าย แต่ความสูงอะโกเบสูงกว่าครับ แต่สองคันนี้จะเป็นเรียวบางครับ สภาพเรียวๆ คันนี้ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากคันนี้ก่อนดีกว่า เป็นโคโบสุ PC 200 ครับรุ่น 8MO ครับ 8M หรือว่า 8M0 8M0 กล้องหลังครับตัวนี้เป็นตัวกล้องหลัง ราคาอยู่ที่ 2,250,000 บาทมีรายแยกพร้อมครับ รายแยกนี้เป็นรายแยกบางกอกนะครับออกจากศูนย์เลยครับ มูลค่าก็อยู่ประมาณ 250,000 บาท เฉพาะรายแยกพร้อมระบบ ไม่รวมหัวนะครับถ้าหัวก็น่าจะอีกหลายแสนอยู่ การนี้ การไอชั่วโมงการใช้งานก็อยู่ประมาณ 6,000 ครับ 6,000 กว่าชั่วโมง PM 7,000 ครับราคา 2,250,000 บาท รถที่นี้อยู่จังหวัดอ่างทองนะครับใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้ 0611234230 ครับ เนาะ ก็สีนี้จะเก็บเป็นบางส่วนนะครับไม่ได้เก็บหมดนะครับ ชุด เก๋งนี่ยังเป็นสีเดิมครับ จะเก็บท้ายล่างแล้วก็สีตูดครับ แล้วก็ จะเป็นสีหน้าอาร์มครับสีอาร์มตัวนี้ ส่วนบูม เป็นสีเดิมครับ ไม่มีแตกร้าว เก็บบางส่วนครับที่มันเป็นรอยถลอกให้มันดูดีครับแต่สีบูมเราจะไม่เก็บนะครับสีบูมจะเน้นเดิมเพราะว่า ให้ดูได้เลยว่ามันไม่มีแตกหัก ไม่มีดาม ชุดสีหัวเก๋งเหมือนกันครับ จะไม่ทำ จะขัดเอาครับ เป็นขัดเงา ขัดสี ส่วนสีชายล่างตัวนี้จะทำครับ แต่เราดูเผินๆครับ คือ เทียบสีอ่ะเหมือนกันมากครับ ไม่ด่าง ช่างสีฝีมือดีครับ ชุดช่วงลงช่วงล่างก็เต็มดีครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูภายในเก๋ง นี่ครับ เดิมครับไม่ผุ โอ้ร้อนครับ ร้อนมาก สวยครับภายในก็ครบครับ นี่ชุดฟอย แองเอ ดูเหมือนเดิม ส่วน นี่ดูปั๊มครับ นี่ครับ ปั๊มก็เดิมๆครับไม่เคยแกะ นี่ก็จะเป็นสายดูดน้ำมันครับ ส่วนตัวนี้เป็นปั๊ม ดูดน้ำมันออโต้ ปั๊มไอ้พวกของโคมาซูนี่จะย้าย พวกชุดกรองครับ จะย้ายมาไว้ข้างนอกเพื่อง่ายต่อการ service พวกรุ่น8รุ่น10เหมือนกันครับรุ่น10ก็จะย้ายมาไว้ข้างนอกหมดเลย เหมือนแคทเลย เพื่อให้ง่ายต่อการ service ครับ โคมาสุก็จะใช้เป็นเครื่อง6สูบครับ6สูบก็มาเร็ว รหัส6 SAA หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่รอบเครื่องโคมาสุจะเป็นรอบเครื่องที่จัดจ้านมากนะครับ เป็นรถรอบเครื่องที่รอบจัดมาก เป็นรถกุดที่ พละกำลังสูงครับแต่ก็ต้องเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิง ก็ต้องมีตามมาบ้าง นี่ครับ วาล์ว safety หรือเขาเรียกอะไรวะ รูนวาล์วหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะตัวนี้ ที่ว่าเป็น ถ้าเกิดไม่มีตัวนี้นะครับถ้ารถแยกอะถ้าเกิดไม่มีตัวนี้ แตกครับแพนี่แตกเลย ถ้าเกิดพวกติดตั้งข้างนอกอะบางทีเขาไม่ใส่ก็มี ตัวนี้เป็นลายกระแทกจากศูนย์นะครับลายแยกจากศูนย์ ดู การไว้ระบบ แต่พอลายแยกก็ 250,000 แล้วนะครับออกจากศูนย์ ฝากระโปรงก็ใหญ่บึกบึนครับ โชคใช้ได้ไหมโชคใช้ได้ครับ นี่ ทุนแรง รหัสเครื่อง 6 AA 6D 107E1 ครับ ถ้าเป็นรถนอกถ้าเป็นรุ่น10สเปคนอกนะน่าจะเป็น E2 นะครับ นี่ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่น10ไทยก็ยังเป็น E1 อยู่ครับ เครื่อง6สูบ แต่ตัวนี้มันอยู่ 2,000 เท่าไหร่วะ 2,000 กว่าครับแต่ถ้าเป็นรุ่น10อ่ะ จะอยู่ 1,750 รอบจะลดรอบเครื่องลงมาแต่ใช้ปั๊มใหญ่ขึ้น แต่เวลาโดนแข็งๆหรือว่าโดนที่ว่า เวลาเราขุดไปอย่างนี้ไปขุดเจอแข็งปุ๊บที่ต้องใช้พละกำลังเพิ่มขึ้นกล่องก็จะสั่งอัตโนมัตินะครับถ้าเป็นรุ่น10 2กล่องก็จะสั่งเพิ่มรอบเครื่องขึ้นไปอีกจาก 1,700 ไปเป็น 2,000 เหมือนเดิม นี่ครับชุดเครื่องแห้งครับ พอดีโคมสูคืออึดครับ เครื่องพละกำลังเหลือๆ แต่ถ้าคนขับเป็นนะครับคนขับฝีมือรู้จังหวะรถก็ ไม่เท่าไหร่ครับเรื่องเชื้อเพลิง เพราะอย่างใช้โหมด H อย่างนี้ ใช้โหมด H แต่เร่งสักประมาณ7แก๊กอย่างนี้ครับก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แต่รถก็จะ เรื่องความเร็วก็จะลดลง แต่คือที่ว่า เร่ง10กับเร่ง7เร่ง8ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับก็จะต่างกันที่พละกำลัง ในการขุดแต่ความเร็วก็จะไม่ต่างกันเยอะแต่ต่างอยู่แต่ก็ไม่ต่างกันเยอะมาก กล่องคือมั่วเนาะ นี่ครับบูมอาร์มไอ้บูมครับบูมสีเดิม เดิมเลย แต่ถ้าเกิดใส่หมดพีแล้วเร่งสุด โอ้ ไม่เหลือครับมิติใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าคนขับรู้จังหวะรถ ขับรถมือนิ่งๆมือเสมอ ขับรถได้เรื่อยประหยัดครับ ขับรุ่น8ก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกัน อยู่ที่ทักษะ ของคนขับเหมือนกันครับรถไมคโคร ถ้าเกิดทำงานคนขับไม่เป็นขับอัดเอาแต่กำลังรถอย่างเดียวอัดรถอย่างเดียว โกเบก็กินได้ครับน้ำมัน ดูชุดหัวสายครับ สิ่งกระบงกระบอกก็ยังไม่รั่วครับ ตัวนี้ผมจะไม่รีวิวกันแล้วกันนะผมเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่ง ที่ Super X ติดสติ๊กเกอร์ XM ชุดนี้เฉพาะค่าสติ๊กเกอร์โดนไป 30,000 นะครับ แท้เบิกอริยะเลยครับ ทั้งชุด แล้วผมจะข้ามมาเป็น D2 แล้วกัน นี่เป็น320 D2 ครับ ตัวนี้จะเป็นกองเล็ก ให้ดูรอบคันก่อน ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ก็เราไม่ได้เก็บทั้งคัน เก็บสีตูดแล้วก็ชายล่าง แล้วก็สีฟิล์ม นี่ครับ ส่วน D2 นี่ จะใช้เป็นเครื่อง6สูบครับ Direct แต่ก็จะมีที่อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นเครื่อง4สูบก็มาเร็วเหมือนกันนะครับ บูมอาร์มสีเดิมครับ บูมสีเดิมแต่อาร์ม ทำสีใหม่ อาร์มเก็บหน้าอาร์มครับด้านข้างตรงนี้เดิมเก็บเฉพาะหน้าอาร์มตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็เสริมเหล็กแผ่นครับ ปุงกีก็ดามให้ใหม่ครับ ดามหลังใหม่ ดูครับปั๊ม เดิมครับยังไม่เคยแกะ นะครับชุดแพร ก็ยังสวยอยู่นะครับ รายละเอียดนี้ผมก็จะไม่ลงลึกมากนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็โทรมาเดี๋ยวผมจะลงลึกให้ดูลงลึกให้ฟังก็ติดต่อมาผ่าน มาเป็นส่วนตัวดีกว่าครับมาทางเบอร์โทรครับ 0611234230 ครับถ้าสนใจตัวไหนก็ โทรมาคุยครับ จะลงรายละเอียดเชิงลึกให้ดู นี่ นี่ครับ เครื่องถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ 6.6 หรือเปล่า มันมีตัวหนึ่ง 4.6 แต่รอบเครื่องมันจะไม่สูงเหมือนโคมาสุนะครับแคทพวกนี้ เวลาทำงานรอบเครื่องจะเบา จะฟังเสียงจะไม่จัดจ้านเหมือนโคมาสุครับ จะเนิบๆไปเรื่อยๆแต่ได้เรื่องพละกำลัง แต่โคมาสุอะรอบเครื่องจะจัดมากเลยจัดจ้านมากเลย นี่2.2 ล้านครับ ปึ๊บ นี่ครับ ตัวชุดซีลกระบอก ได้อยู่ แต่ตัวนี้ผมจะไม่ได้ลองให้ดูนะครับไม่ได้เทสให้ดูเพราะว่า <laughs> ไม่ได้ถือกุญแจมาด้วยครับ แต่ส่วนตัวนี้จะเป็น Mark Ten ครับ Mark Ten นี่ก็ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ คันนี้ก็ขายไปแล้ว ติดจองไปเรียบร้อย เคยรีวิวไปแล้ว มันก็จะเหลืออยู่ฝั่งนู้นครับที่เป็นโรงล้าง ส่วนรถพร้อมขายจะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นที่เหลือก็จะมี200 Super X แล้วก็ ZX 200-1 บูมยาวครับ18 เมตร ฮิตาชิ แล้วก็จะเป็น SK 140 Super XM ครับ ราคา 1,950,000 บาท โคมาสุ PC 130 กล้องหลังก็ 1,950,000 บาทเหมือนกันครับอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็จะมีแคท 320 D2 3,900 ชั่วโมงราคา 2,550,000 บาท นี่ครับรถขุดสวยๆครับ เช็คสภาพเช็ครายละเอียดเรียบร้อยครับเก็บงานเรียบร้อย เหมือนรถใหม่ครับออกจากห้าง นี่ครับ ใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้ครับ 0611234230 ครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ให้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ